น้ำตาไม่ไหลไม่ใช่ว่าไม่รักนะ <laughs> ไม่ถึงไม่ค่อยได้เจอกัน ก็เราก็ยังรักกัน จริง ๆ แล้วการเป็นเพื่อนกันหรือการร่วมงานกันน่ะมันต้องมีกระทบกระทั่งอยู่แล้วอะค่ะ ก็ยกโทษต่อกันอภัยให้กัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตนี้ที่เหลืออยู่มันก็มีแต่มิตรภาพ
เราก็รอโอกาสค่ะที่อยากจะให้พี่จอยมาร้องด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเชื่อว่าทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้พี่จอย
ใช่ค่ะ
อยากจะให้พี่จอย
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
T-Skirt เนี่ยที่ผ่านมาตอนนี้ก็คือครบ 30 ปีแล้ว เราก็ผ่านเรื่องราวกันมาเยอะแยะมากมายนะคะ ยังไงเราก็ไม่ทิ้งกัน ไม่ว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นก็ตาม
เราก็อยากจะร้องเพลง เรารู้สึกว่าเพลง มันคือเพลงมันน่ารักอะค่ะ แล้วก็ทุก moment ที่เราร้องเพลง
ใช่ค่ะ
ทุกเพลงมันเหมือนแบบเราเวลาเราร้องไปเราก็จำถึงแบบ เมื่อก่อนที่เราได้แบบไปทำอะไรด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เราก็จะมีความแบบหนูก็จะมีความคิดถึง
อืม
มากๆ แล้วก็เราก็รอโอกาสค่ะที่อยากจะ
ค่ะ
ให้พี่จอยมาร้องด้วยกัน แล้วเชื่อว่าทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้พี่จอย
ใช่ค่ะ
อยากจะให้พี่จอย
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าเวลาของ T-Skirt เนี่ยที่ผ่านมาตอนนี้ก็คือครบ 30 ปีแล้ว เราก็ผ่านเรื่องราวกันมาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ทั้งการปรับตัว การปรับความเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง พอมาถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่ายังไงเราก็ไม่ทิ้งกัน ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ค่ะ
คำพูดเมื่อสักครู่นี้กอดกันบอกอะไรบ้างนะคะ
ก็บอกรักกันค่ะ <laughs> ไม่ถึงไม่ค่อยได้เจอกัน ก็เราก็ยังรักกันแต่เราจะทะเลาะอะไรกัน เราก็ ยกโทษให้กัน เพราะว่าวันนี้ที่พี่มาบอกนะ พี่มาบอกว่าวันนี้จอยป่วย พรุ่งนี้พี่มาอาจจะป่วยก็ได้ จริง ๆ แล้วการเป็นเพื่อนกันหรือการร่วมงานกันน่ะมันต้องมีกระทบกระทั่งอยู่แล้วอะค่ะ จอยก็บอกพี่มากลับไปว่า ก็ยกโทษต่อกันอภัยให้กัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตนี้ที่เหลืออยู่มันก็มีแต่มิตรภาพ
ใช่
มันก็ต้องมีทั้ง ไม่ถูกไม่พอใจกัน
อาจจะไม่เข้าใจกัน
ใช
รักกัน่หรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของทุก
ในหลายๆ
ๆ คนเราก็เชื่อว่ามีกันทุกกลุ่มแหละค่ะ
ทุกกลุ่มทุกครอบครัวจะเป็น
อืม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีในบางเรื่องที่เราอาจจะไม่เข้าใจกันแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะยิบเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันคือคำตอบของทุกอย่างว่ามิตรภาพเราเป็นยังไง
ใช่ค่ะใช่ใช่ อืม
ใช่
T-Skirt เราคืออะไร
ใช่
ค่ะ
นี่พยายามข่มไม่ให้ตัวเองร้องไห้ <laughs> เดี๋ยว อย่าเดี๋ยวไม่ happy
มันคือน้ำตาของความรักจริงๆที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ ใช่ น้ำตาไม่ไหลไม่ใช่ว่าไม่รักนะ
พี่กิฟเองนะครับพี่กิฟเองตื้นตันยังไงบ้างกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในฐานะเพื่อน
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่ากิ๊บเป็นน้องสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ กิ๊บรักทั้งพี่มาและพี่จอยวันนี้ T-Skirt อะค่ะมันไม่สามารถจะเป็นแค่2ได้ มันคือ3
ค่ะ
เราเกิดมากันเหมือนเราเป็นพี่น้องเกิดมาพร้อมกัน3 คน
เราเดินก้าวมาพร้อมกันในวงการเพลงอะค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็จะเป็นพี่น้องที่รักกันแบบนี้ตลอดไป
มันต้องเป็น3ตลอดไป
ใช่ค่ะแต่ว่า ช่วงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าพี่จอยอาจจะยังไม่พร้อมร่างกายยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดมีภาพเราสองคนนั่นก็คือหมายถึงว่า
ค่ะ
เราก็ยังคิดถึงพี่จอยอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ
อยากให้เขาขึ้นบนเวทีด้วยกันแล้วก็เราก็รอที่พี่จอยจะพร้อมเราขึ้นมาด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากฝากอะไรกับแฟนๆไหมคะ
ก็อยากจะฝากให้แฟนๆ T-Skirt เป็นแฟน T-Skirt ต่อไป ขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอด ในวันนี้เห็นได้เลยค่ะว่าเรามีแฟนคลับเยอะ ยังให้กำลังใจพวกเราเสมอ
ค่ะ
แล้วเราก็มีความสุข วันนี้จอยมีความสุขมากๆ จอยมีความสุขมากๆ จอยได้ทั้งมิตรภาพ จอยได้ทั้งความรัก ความห่วงใย ได้มิตรภาพที่ดีกลับคืนมา ได้เพื่อนๆ มันยิ่งกว่าความสุข มันยิ่งกว่าของขวัญ มันคือสิ่งที่ จอยไม่คิดว่าวันนี้จอยจะได้ ต้องขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณจากหัวใจของผู้ป่วยมะเร็งระยะที่4
ค่ะ
คอนเสิร์ตล่ะคะมีโอกาสจะได้เห็นทั้งสามท่านกลับมานะคอนเสิร์ตแบบยิ่งใหญ่ให้เราได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ต้องเป็นกำลังใจให้พี่จอยหายเร็วๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่จอยคาดหวังนะคะ คาดหวังว่าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะคะ คาดหวังว่าการรักษาของจอยอ่ะมันเป็นไปในทางที่ดี แล้วกำลังใจของจอยอ่ะ มันทำให้จอยแข็งแรงเร็ว ถึงแม้ว่าร่างกายจะอ่อนแอนิดหน่อย วูบมั่งอะไรมั่ง แต่เมื่อกี้ยังนั่งร้องเพลงได้ <laughs> แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานยังสามารถกลับมาร้องเพลงได้
อืม
แล้วเราสามคนก็จะกลับมารวมตัวกัน
ค่ะ ค่ะก็เชื่อว่าวันนี้จอยจะได้กำลังใจจากทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลนะคะหรือว่าทุกคนที่มาให้กำลังใจที่นี่นะคะก็หวังไว้ว่าจอยจะเอากำลังใจกลับไปสู้กับโรคร้ายได้เร็วๆมะเร็งเป็นได้ก็หายได้
ค่ะ ใช่ มะเร็งเป็นได้ก็หายได้
สู้ๆ
แล้วจอยก็จะยิ้มค่ะ จอยจะยิ้มสู้กับมัน เพราะว่าจอยอยากจะบอกว่าผู้ป่วยมะเร็งระยะที่4มีเยอะมาก อย่างที่จอยเคยให้สัมภาษณ์ว่า จอยต้องขอบคุณผู้ป่วยมะเร็งระยะที่4หลายๆท่านที่หายขาด แล้วออกมาให้ความรู้ ให้เราได้รู้ว่า เราหาย เราสามารถหายได้นะ แล้วจอยก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ